หลังจากที่สดชื่นกันมาหลายวันติดนะครับสถิติก็ต้องหยุดลงนะครับก็ทำให้สถิติที่เราสดชื่นกันมานะครับก็หยุดอยู่ที่8 วันติดนะครับก็เมื่อวานนี้ก็เป็นวันที่พลาดไปนะครับกราบขออภัยด้วยนะครับทำให้สถิติต้องหยุดลงนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเริ่มสดชื่นกันใหม่เริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่แล้วกันนะครับส่วนใครนะครับที่อยากได้คอลเลคชันมากกว่าหน้าช่องเดี๋ยวตามมาเจอกันได้ในครอบครัวนะครับง่ายๆไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับใต้รูปโปรไฟล์จะเจอกับประตูทางเข้าครอบครัวอยู่ลองอ่านดูสักนิดครับแล้วจะเจอประตูทางเข้านะครับก็ตามมาเจอกันได้ครับยังไงรับรองเลยว่าในครอบครัวเนี่ยสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนตามมาเจอกันได้ครับสำหรับทัศนะหน้าช่องในวันนี้นะครับที่หยิบยกมาให้เลยนะครับก็หยิบยกมาให้ 3 คู่แล้วกันครับในวันนี้เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับสำหรับคู่แรกนะครับก็มองไปที่คู่ของมอนซ่านะครับพบกับทางด้านของฟิออเรนติน่าครับสำหรับคู่นี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าในเรื่องของฟอร์มและอันดับตารางคะแนนนะครับฟิออเรนติน่าเนี่ยนะครับมีฟอร์มที่ดีกว่าและอยู่ในอันดับตารางคะแนนที่ดีกว่ามากๆเลยนะครับเพราะว่าถึงแม้นะครับวันนี้ทางด้านของมอนซ่าจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็จริงนะครับแต่ว่าในเรื่องของฟอร์มเนี่ยโอ้โหคาดหวังได้ยากซะเหลือเกินนะครับและก็ตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่ 20 ของตารางด้วยนะครับอยู่บ๊วยเลยนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้นะครับหลายคนอาจจะมองทางด้านของฟิออเรนติน่ากันนะครับแต่โดยส่วนตัวนะครับผมมองว่าวันนี้นะครับมอนซ่ามีโอกาสที่จะเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนนะครับเพราะดูจากกระแสแล้วนะครับมอนซ่ามีกระแสที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับบวกกับในเรื่องของสภาพความพร้อมเองเนี่ยนะครับทางด้านของฟิออเรนติน่าเนี่ยนะครับมีสภาพความพร้อมที่ดีกว่ามากๆแต่ทว่าวันนี้กำแพงนะครับเปิดมาค่อนข้างที่จะเบาซะเหลือเกินผมมองว่ามันไม่ค่อยสมเหตุสมผลผมมองว่ามีโอกาสครับที่วันนี้มอนซ่านะครับจะเปิดบ้านยันเสมอกับฟิออเรนติน่าได้อย่างแน่นอนเผลอๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์เอาชนะทางด้านของฟิออก็เป็นได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วครับคู่นี้ขอแนะนำให้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างมอนซ่าได้เลยครับรับรองว่าซ่าสมชื่ออย่างแน่นอนครับจัดไปมาต่อคู่ที่ 2 กันเลยนะครับคอนยาสปอร์นะครับพบกับทางด้านของเฟเนบาเช่สำหรับคู่นี้ครับก็ต้องบอกได้เลยว่าในเรื่องของฟอร์มนะครับก็เป็นทางด้านของเฟเนบาเช่นะครับที่มีฟอร์มที่ค่อนข้างโดดเด่นกว่านะครับส่วนในเรื่องของความได้เปรียบนะครับทางด้านของคอนยาสปอร์นะครับก็มีความได้เปรียบในเรื่องของการได้เล่นในบ้านนะครับซึ่งในเรื่องของกระแสนะครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าทางด้านของคอนยาสปอร์ก็มีกระแสที่ค่อนข้างสูสีกับทางด้านของเฟเนบาเช่เลยนะครับผมมองว่าทางด้านของเฟเนบาเช่มีโอกาสชนะได้นะครับแต่จะชนะขาดไหมเนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะบุกมาและเก็บชัยชนะไม่ขาดอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าทางด้านของคอนยาสปอร์เองถึงแม้ว่าในเรื่องของฟอร์มอาจจะไม่ได้ดีเทียบเท่ากับทางด้านของเฟเนบาเช่แต่ในเรื่องของ ศูนย์หน้านะครับก็คาดหวังในเรื่องของการทำประตูได้ผมมองว่าวันนี้ถ้าจะแพ้ผมมองว่าน่าจะแพ้แค่ลูกเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วครับจัดไปที่คอนยาสปอร์ได้เลยครับเผลอๆอาจจะมีสไปเอาชนะหรือยันเสมอกับเฟเนบาเช่ก็เป็นได้จัดไปที่คอนยาสปอร์ครับส่วนคู่ที่3นะครับก็มองไปที่คู่ของกัสเทปนะครับพบกับทางด้านของคาซิมปาซาสำหรับคู่นี้ครับผมมองไว้อยู่2ทางเลือกนะครับทางเลือกแรกนะครับคือมองทางด้านของกัสเทปส่วนทางเลือกที่2นะครับคือมองในเรื่องของสูงเต็มเวลาแต่ถ้าต้องให้เรื่องจริงผมคิดว่าสูงเนี่ยดูจะน่าสนใจมากกว่านะครับเพราะว่า คู่นี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าศูนย์หน้าของทั้ง2ทีมเนี่ยคาดหวังในเรื่องของการมีสกอร์ได้นะครับและทั้ง2ทีมเองก็เน้นเกมรุกเป็นทุนเดิมอยู่แล้ววันนี้ทั้งคู่มาเจอกันผมมองว่ามีโอกาสครับที่เกมใน90นาทีเนี่ยจะเปิดแลกใส่กันอย่างแน่นอนนะครับและสถิติที่เคยเจอกันมานะครับคู่นี้เจอกันทีไรนะครับก็จะสกอร์เนี่ยนะครับก็มักจะไหลด้วยนะครับนะอย่างน้อยๆเนี่ยยังไงก็3ลูกก็ต้องมีนะครับบวกกับในเรื่องของกระแสสูงเองคู่นี้มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจและน่าจับต้องเอามากๆผมจึงมองว่าถ้าจะเน้นไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำผมมองว่ามันมีโอกาสออกได้3หน้าแต่ถ้าต้องให้เรื่องจริงผมคิดว่าให้ไปสูงเต็มเวลาดีกว่าครับ3ลูกการันตีมีให้เห็นอย่างแน่นอนครับจัดไปและนี่นะครับก็คือทัศนะหน้าช่องนะครับที่หยิบยกมาให้แยกเน้นกันในวันนี้ใครชอบก็ตามมาแล้วกันครับส่วนใครนะครับที่อยากได้คอลเลกชันอื่นๆนะครับนอกเหนือจากตัวหน้าช่องนะครับที่ผมจะคัดสรรมาให้นะครับก็ตามมาเจอกันได้เลยครับง่ายๆเลยไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะเจอกับคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูสักนิดครับแล้วจะเจอประตูสู่ทางเข้าครอบครัวรับรองเลยครับว่าในครอบครัวสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนครับตามมาเจอกันได้นะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ